สวัสดีค่ะ อ่า วันนี้มาพบกับช่อง Color X นะคะ ก็จะมาสอน trick การเล่นพระปิ้น deck นะคะ แล้วก็บวก บวกแบบสอนสอน trick เล็กๆน้อยๆสำหรับ raid พระเนาะ หลักๆ raid พระนะคะ ก็จะเล่น raid หลบ ยังไง raid หลบก็เป็น raid หากินเนาะ raid หลบเป็นหลัก ส่วนเรื่องอ่า raid หลบถ้ามีงบหน่อยก็ raid หลบป้องสอง raid ก็ได้สักหลบหกร้อยยี่สิบป้องสักพันห้าพันหกเนาะ หรือไม่ก็ถ้าแบบ เป็นคนแบบลิกๆเลยอ่ะก็แบบว่า หลบป้องต้านสาม raid ไปเลยแบบให้มันแบบจบๆเนาะก็คือหลักๆก็ ป้องเนี่ยอย่างน้อยต้องพันห้าพันหกกำลังดี แล้วก็หลบก็หกร้อยกว่าๆเนี่ยก็กำลังดี ส่วนต้านเนี่ยยืนไว้สักสองร้อยห้า สองร้อยสิบนี่ก็ว่าก็ตัวก็แบบโอเคแล้วนะ ก็คือโคตรโหดเลยนะ อ่า ส่วน raid หลักๆก็เนี่ยก็จะเป็นหลบเพียวๆเลย เนี่ย raid หลบ raid หลบเนาะ raid หลบ แต่ถ้ามีงบสูงเนี่ยก็ทำหลายๆ raid หน่อยก็ได้นะคะ ส่วนไพ่ก็ดวงดาวห้อยหัวหรือจะเป็นกงล้อดวงดาวก็แล้วแต่เราแล้วเราแล้วแต่เราจะแบบสะดวก เนาะ อ่า แล้วก็ประมาณนี้นะส่วนเรื่อง raid พระ ส่วนการ การใช้ skill การใช้ skill พื้นฐานเนี่ยก็จะเป็นพวก buff เขียวบวกเลือด buff ฟ้าบวกต้านบวกอัตรา อ่ะส่วนเฟนก็บวกต้านบวกอัตรา heal ชุบนะคะ อันนี้ก็สำคัญ guardian ไว้ปาตัวเองเนาะ damage จะ อ่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ damage นะคะ เวลาเรารับ damage มา ส่วนนี้ก็จะเป็นแดง อันนี้ก็จะเป็นโบย ส่วน skill นี้เป็นเหมือน patch มาใหม่เนาะ ก็จะเป็นแบบ skill buff บวกหลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือบวก สามสิบ นั่นเองแหละ ก็คือแบบ พอ buff ปุ๊บเนี่ย มันจะอยู่ได้เก้าวิก็เหมือนกับพริบตาแล้วหา แต่ถ้าเราหมั่นใช้บ่อยๆ มันก็จะชินไปเองเนาะ มันก็มี มันก็มีประโยชน์นะคะสำหรับพระที่จะหนี แบบอีกนิดนึงก็จะหนีเขาพ้นแล้วอย่างเงี้ย ก็ buff ตัวเนี้ยช่วยได้ ส่วนนี้ก็จะเป็นโป่ง อันนี้ก็ skill หากินไว้ support เพื่อนนะคะ แล้วก็จะเป็นลบ buff ลบ buff ตัวนี้ก็จะแบบเวลาเราลบ buff ปุ๊บเนี่ยจะติดพิษด้วยลบทีละสองร้อยอะไรกันเงี้ยก็ว่ากันไป อันนี้ก็จะเป็น buff ใบ มันจะเป็นเหมือน skill ใบอะค่ะ แบบประมาณแบบว่าพอเราใส่ใบปุ๊บเนี่ยศัตรูก็จะหนืดติดติดธาตุด้วย แล้วก็จะแบบติดใบเนาะ ระยะหนึ่งนะคะ ส่วนเรื่อง skill deck นี่ก็ หลักๆก็จะอัพผ่านๆเนาะ ให้มันได้ skill สอง skill นี้คือ skill delay delay skill delay skill นี้เดี๋ยวก็คือเดี๋ยวจะมาทำ combo ให้ดูเนาะว่ามันจะเป็นว่าว่ามันลด delay ยังไงนะคะ หลักๆก็คือสอง skill เนี้ยจำเป็น อันนี้ก็จะเป็นรวบ deck พา deck จะได้เปรียบตรงที่ว่ามันจะมีรวบสอง skill รวบแล้วรวบเหมือนแบบมันปั่นปั่นประสาทได้ในระดับหนึ่ง skill เนี้ยพอมันรวบมันจะค่อยๆถอยกลับมาเนาะ ก็ค่อนข้างที่จะแบบคนเกลียดเยอะเหมือนกันนะเวลามันติดติดดึงกลับมา ส่วนอันนี้ก็จะเป็น อ่า patch เก่าก็จะเรียกว่าเกนกิออร่าเนาะก็จะเป็นพับ buff ตีนที่เขาเรียกกันว่า buff ตีนบวกเลือดนะคะ buff พื้น อ่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็น ดึงเล็ก อันนี้ก็จะกระโดดเข้าไปชุบเพื่อนอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วแต่คนสไตล์คนเล่นนะนะ อ่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวกสายฟ้ากระโดดที่เราต้องใช้ อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐาน skill เพิ่มเลือดเนาะที่เราต้องใช้กันเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำ combo ให้ดูเลยดีกว่าเนาะว่าเวลาเราทำ combo เนี่ยเราจะทำยังไงนะคะ หลักๆตัว พระที่นี่เล่นเองก็จะมีกระโดดโบยสายฟ้าแล้วก็แดงนะ ส่วนเรื่องทำ combo อย่างไงเนี่ยคือ หลักๆอะ skill เนี้ยเราต้องเลี้ยงไว้อยู่แล้วสาม skill เนาะห้ามหลุด พอเรากระโดดปุ๊บเราก็โป่งเนี่ยสังเกตไหม skill จะโดด non delay อ่ะดูหลักๆมันจะแบบ ลด cooldown ได้ มันจะทำ combo ได้ต่อเนื่องอะประมาณเนี้ย ส่วน ส่วน skill ช็อตเนี่ย มันก็จะช็อตแล้วมันก็จะลด delay เหมือนกันเหมือน skill กระโดดเลย มันก็จะช็อตแล้วก็กระโดด แล้วก็ถ้าคนเลี้ยงดีๆเนี่ยเราช็อตได้เรื่อยๆนะมันก็จะมันก็จะ stun ฝั่งตรงข้ามอยู่อย่างนั้นอะ มันก็จะ stun เรื่อยๆอ่ามันก็ stun stun ไปเรื่อยๆ แถมได้ damage ด้วยนะ เพราะ skill มันค่อนข้างที่จะแรงเนาะ skill ช็อต การช่วยเหลือเพื่อนเราก็วิ่ง เราก็วิ่งแบบคอยโป่งคอยอะไร ถ้าแบบว่า เราเล่นเปรี้ยวๆหน่อยอย่างเงี้ย เรากระโดดปุ๊บเราก็ น้ำแข็งเราก็เราจะ skill ตลอดพาเด็กจะไม่อยู่เฉยนะคะ คือเราจะ skill ตลอดเพื่อเลี้ยงเลี้ยง combo ตัวเอง เลี้ยงโป่ง อ่า sup carry เราหรืออะไรเงี้ย มันจะเป็นตัวที่แบบ บางคนมองว่ามันเล่นง่าย แต่ถ้าคน บางคนมันจะมองแบบว่าเล่นง่าย แต่จริงๆอ่ะมันไม่ได้เล่นง่ายอย่างที่คิดนะ เพราะว่าเราต้องหมั่นเลี้ยง skill ถ้าหากว่าเราเลี้ยง skill combo ไม่หลุดได้เนี่ย คือพาเด็กจะเป็นพาที่ภาษีดีกว่าพาพาวนะ เพราะพาพาวมันได้แค่แทงเนาะ แล้วมันก็มันไม่มีลด delay เหมือนอย่างเงี้ย แล้วยิ่งสมมุติถ้าเรามีเก็ตเนี่ย skill เราเนี่ย เราจะโป่งได้ตลอดเลย คือ skill มันจะคลิกโป่งเรื่อยๆเลย ถ้าเราหัดเลี้ยงโบย เลี้ยง buff เลี้ยงช็อตอย่างเงี้ย เนี่ย คือ skill เราก็จะทำได้เรื่อยๆ ปุ๊บ มันก็จะใช้ได้เลย เนี่ย ส่วนตรงเนี้ยจะเป็น skill หลบเนาะ มันก็จะเพิ่มตะกี้หกร้อยสิบก็จะเป็นหกร้อยสี่สิบ คือมันค่อนข้างที่สำคัญในระดับหนึ่งเลยนะ skill พวกนี้ พยายามอัพให้ครบอย่าขาด มันก็จะนี่ ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆเนาะสำหรับคนที่เล่นไม่เป็นนะคะ เพราะว่า ก็มันมีคน inbox เข้ามาเนาะว่าแบบ อ่าอยากรู้ว่าพระเนี่ยพระปิ้นเด็กเนี่ยมาทำ non delay ยังไงอะไรยังไงเนาะก็วันนี้ก็อาจจะเป็น trick น้อยๆมาสอนเพื่อนๆเนาะสำหรับคนที่เล่นไม่เป็น ส่วนคนที่เล่นเป็นอยู่แล้วก็ เขาก็คงไม่เข้ามาดูหรอก <laughs> แต่ถ้าคนเล่นไม่เป็นเขาเข้ามาดูได้เนาะศึกษา trick ไปว่าเราจะเลี้ยง skill ยังไงอะไรยังไงให้มันแบบว่า เลี้ยงปุ๊บเนี่ย ให้โป่งไม่ขาดเนี่ยเราก็จะได้เล่นดีแล้วก็ มันก็จะมีผู้ชายแบบ หมายปองเราเนาะว่าอีนี่เล่นพระดีอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้น <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ส่วน คลิปหน้าก็อาจจะเป็นไกด์สอน พระพาวเนาะพระพาวเล่นยังไงอะไรยังไงเนาะ อ่าสำหรับวันนี้ก็ฝากช่องเล็กช่องเล็กๆด้วยนะคะ เพราะว่า ก็พยายามจะทำให้มันมีสาระเนาะ ก็มันเป็นเกมเก่าแก่ที่สนุก แล้วก็ไม่อยากให้แบบ มันปิดเซิร์ฟเลยอะเพราะว่ามันแบบ เซิร์ฟนี้มันก็เปิดนานแล้วก็อยากให้มาเล่นกันเยอะๆกันทุกคนเนาะ ก็ หวังว่าคลิปนี้มีประโยชน์ไม่มากแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะคะ เพราะว่าก็ ว่างก็อยากจะมาสอนเพื่อนให้เพื่อนแบบบางคนที่เขาเล่นไม่เป็นอะอยากให้เขาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องคอมโบคอมโบเนาะ ว่าพระเนี่ยมันไม่ใช่แค่แบบวิ่งวิ่งแล้วก็ชุบนะ มันก็มีลูกเล่นของมันเนาะก็คือแบบ เนี่ยเราเลี้ยง skill แล้วเราก็ทำ combo มันก็จะโป่งได้ไม่หลุด มันก็จะโป่งได้ตลอด ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณนะคะที่ติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย